โปรโมชั่นเลยสำหรับ Pajero คันนี้ครับ รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีเต็มครับ ผมแถมให้อยู่แล้วครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับ ปิ้นโปรรถบ้าน รถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนนะครับ มาเจอกันวันนี้ต้องมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูรถนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่กด subscribe กดสั่นกระดิ่งฮะฝากกดนิดนึงครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเราครับ มาดูรถกันเลยครับ วันนี้ผมได้เจ้านี่มาครับผม พี พี วี อเนกประสงค์ Mitsubishi Pajero Sport ฮะปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงครับผมสภาพสวยๆเลยนะฮะสีภายนอกผมมีการเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้เรียบร้อยแล้วครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนครับเรามาดูสภาพของเจ้ารถคันนี้กันเลยนะฮะด้านหน้าเริ่มที่โคมไฟหน้าเลยนะฮะคู่หน้าไฟเป็นยังไงครับสภาพสวยนะฮะไฟสวยไฟใสครับไม่แตกลายงาครับโปรเจคเตอร์จากโรงงานครับเป็นซีนอนมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วครับกระจังหน้าสภาพถือว่าดีครับนะฮะคิ้วโครเมียมมีริ้วรอยบ้างทั่วๆไปครับการใช้งานสเก็ตหินครับไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักครับไฟตัดหมอกทั้งคู่ติดทุกดวงนะครับผม สีเต็มรอบคันนะฮะเริ่มที่แม็กก่อนนะครับล้อแม็กถูกเปลี่ยนมาเป็นลาย ที อี สามเจ็ด รัดด้วยยาง Bridgestone ฮะไซส์ยางด้านหน้า สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ล้อแม็กขอบ สิบแปด นี่ผมใส่เข้าไปให้นะครับผมนะฮะสีดูรอบคันครับ ถ้าสังเกตดีๆไหมครับนี่ครับโป่งจากโรงงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น SUV crossover รถประเภทนี้มันจะมีโป่งมาให้ไหมดูเท่ดูบึกบึนเลยฮะโป่งสี่ล้อนะครับผมสภาพสวยมากๆล้อหลังซ้ายครับนี่ลาย ที อี สามเจ็ด เช่นกันครับยางไซส์เดียวกันนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดเลยเดี๋ยวผมให้ดูสีด้านนอกก่อนนะครับรอบคันเลยฮะสีสวยครับนะฮะเก็บสีเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟท้ายมีการเปลี่ยนมาฮะเป็นของแต่งสภาพสวยนะครับผมไฟเป็น แอล อี ดี ครับไฟท้ายพี่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้นะฮะเซ็นเซอร์สี่จุดจากโรงงานและมีกล้องถอยหลังจากโรงงานนะเห็นไหม อ่า ราคาป้ายแดงล้านสองนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ Mitsubishi Pajero ถูกไปเกินครึ่งเลยนะฮะอ่ะให้ดูสภาพสีรอบคันก่อนนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดทั้งสี่วงนะครับสีเต็มรอบคัน เรามาดูโครงสร้างกันต่อครับเวลาซื้อรถมือสองนี่สิ่งสำคัญเวลาซื้อเลยฮะรอยเม็ดอาร์คนะฮะโครงสร้างด้านหลังนะฮะว่ารถชนท้ายหรือเปล่าชนหน้ามันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละประตูเลยครับ รอยเม็ดอาร์คครับประตูที่หนึ่งครับเราเปิดดูเลยครับโครงสร้างครับต้องสวยทุกประตูนะครับเห็นไหมครับอ่ะเปิดให้ดูครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับผมรถไม่เคยมีการทำเกี่ยวกับโครงสร้างครับไม่เคยมีการเลาะตะเข็บใดๆทั้งสิ้นครับสันประตูดูเดิมๆจากโรงงานครับเก็บสีแค่ภายนอกเท่านั้นเองนะครับผมประตูที่หนึ่งไล่ดูกันไปเลยครับนี่ประตูหลังขวามีรอยถอดรอยไขหรือเปล่านี่ครับน็อตเดิมๆครับไม่ถอดไม่ไขนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดครับจากโรงงานนี่บาร์โค้ดจากโรงงานตอนป้ายแดงยังอยู่เลย อ่ารถเดิมๆเลยครับเห็นเบาะไหมครับ ตัวนี้ได้เบาะปรับพับไฟฟ้ามาแล้วครับออปชั่นที่ได้มานะอ่าดูประตูต่อมาครับโครงสร้างสิ่งสำคัญเลยครับผมเวลาซื้อรถมือสองนะฮะนี่มือเปิด Pajero ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมรอบคันนะสี่บานและด้านท้ายก็เป็นโครเมียมแล้วนะครับ โอ้ย เปิดดูโครงสร้างกันครับ อ่า รอยเป็นอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวครับสันประตูเห็นไหมครับไม่มีการเคาะทำสีใดทั้งสิ้นครับ ตามสไตล์รถ พี พี วี เลยครับผมนี่มีแถวที่สามใช่ไหมฝั่งนู้นผมพับนี่ปรับขึ้นมาปุ๊บ ดูครับที่นั่งแถวสามครับสภาพสวยนะฝั่งนู้นผมพับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าสภาพสวยเช่นกันครับสไตล์ พี พี วี เนาะแถวที่สามจะนั่งไม่ค่อยสบายเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับ อ่ามาดูโครงสร้างประตูต่อมาครับประตูท้ายด้านหลังมีชนหนักมาหรือเปล่าครับด้านท้าย Pajero ตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะฮะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ครับติดครบทุกดวงนะครับผม เปิดฝาท้ายมาดูครับน็อตฝาท้ายอ้าวรอยถอดรอยไขไม่มีนะครับผมนี่นี่เดิมๆเลยครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยครับด้านท้ายครับตะเข็บเดิมทุกอย่างรถไม่ชนแน่นอนนะฮะอ่าดูสองฝั่งเลยครับอ่าเดิมๆทุกจุดนะครับผมเมื่อกี้ผมพับอันนี้ลงไปใช่ไหม ผมเปิดขึ้นมาก่อน เนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่สภาพพลาสติกด้านหลังนะดูนะนี่มีริ้วรอยบ้างครับรอยใช้งานทั่วไปครับนี่แม่แรงยางไหลมีนะทุกอย่างครบ อันนี้แม่แรงเครื่องมือยางไหลอยู่ด้านล่างทุกอย่างมีครบนะครับ สวยสวย body สวยๆเลยครับ มาดูประตูต่อมานะครับ โครงสร้างเปิดให้ดูทั้งสี่ประตูเลยนะครับผมเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะฮะทั้งสี่ประตูเลยครับสันประตูนี่เดิมๆทุกอย่างนะด้านหลังพอแบนราบเนี่ยมันขนของขนสัมภาระได้เยอะเลยนะเหมือนรถกระบะเลยอ่าเดี๋ยวผมพับกลับกลับมันขึ้นไปปุ๊บ แล้วแถวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาขึ้นลงสภาพเบาะตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับแถวที่สอง อ่าเบาะสวยนะครับผมหนังจากโรงงานสภาพดีครับปีกเบาะฟองน้ำยังแน่นๆอยู่นะครับรถนี่ใช้งานแบบถนอมนะรักษานะผมว่าแผงประตูเป็นไงสภาพดีนะครับผมริ้วรอยการใช้งานมีบ้างครับตัวนี้นะพอเป็นตัว minor นะตรงเนี้ยมันเป็นลายคาร์บอนเห็นไหมก่อนหน้านี้ปีสิบเอ็ดเนี่ยมันจะไม่มีลายคาร์บอน ได้มาหลายอย่างเลยแล้วก็แอร์ราวด้วยเห็นไหมแอร์ราวและมีหน้าจอมาให้จากโรงงานนะครับ มาดูประตูสุดท้ายที่เราจะดูกันนะครับผม รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยหรือเปล่านี่ฮะโครงสร้างเดิมๆทั้งสี่ประตูด้านท้ายเราก็ดูกันแล้วครับรถไม่ชนท้ายด้านข้างสี่ประตูก็สวย สบายใจได้นะครับรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำมาแน่นอนครับเบาะสภาพเป็นไงคู่หน้าปีกเบาะนี่แน่นๆเลยนะฮะเบาะอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะครับผมน็อตประตูหลังซ้ายไม่ถอดไม่ไขครับเดี๋ยวดูด้านหน้า หรืออีกจุดหนึ่งครับเกี่ยวกับโครงสร้างรถชนมาหรือเปล่าดูก่อนสิเปิดฝาหน้ามาดูครับรถชนหนักมาหรือเปล่าด้านหน้าเป็นยังไงสภาพสวยหรือเปล่านะฮะดูนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเดิมๆนะครับนี่จุดเชื่อมต่างๆนี่เห็นปะเดิมๆเลยนะฮะ คานหน้าสภาพเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ่าดูตรงนี้ครับถ้ามันชนหนักมาอัดหนักมาตรงนี้ครับมันจะฟ้องทุกอย่างครับอันนี้โครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะรถไม่เคยมีการชนหนักมีการเก็บสีแค่ภายนอกเท่านั้นเองครับฝาหน้าเคยถอดมานะรอยไขมีครับนะครับแต่ไม่ใช่รถชนหนักมาอ่า สภาพของแผ่นบุ กันความร้อนฉนวนกันความร้อนสภาพสวยนะ นี่ สองจุดห้า common rail หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วนะฮะคันนี้ครับผมเทอร์โบสภาพสวยน้ำมันอะไรไม่มีเยิ้มเลยภายในห้องเครื่องไปดูออปชั่นภายในกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเจ้ามิตซู Pajero คันนี้ครับ เข้ามาที่ภายในครับผมภายในสีดำดูสปอร์ตมากๆครับ พวงมาลัย multifunction ครับควบคุมเกี่ยวกับ media ครับ cruise control มีมาให้นะ Pajero ใส่ให้มาถือว่าครบเลยครับ เกียร์ Tiptronic ครับนี่เล่นได้เลยนะฮะ สนุกสนุกครับหากอยากขับแบบ ให้ feel เกียร์ธรรมดานะสภาพคอนโซลครับ นี่ อันนี้คือหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับผมมี map ให้นะฮะเมนูเชื่อมต่อบลูทูธใช้งานได้ทุกอย่างนะครับผมจอกลางก็มีมาให้อย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นแล้วครับสภาพคอนโซลด้านหน้าครับมีริ้วรอยการใช้งานบ้างเนี่ยมีรอยขีดข่วนบ้างทั่วๆไปครับน่าจะเป็นเด็กแหละเด็กใช้งานอะไรเงี้ยเด็กขึ้นมานั่งนะ สิ่งที่ได้มาสำหรับตัวนี้คือ แอร์ราวหน้าจอนะฮะอ่า Navigator นะฮะตัวนี้เป็น สองจุดห้า นะ อ่า สองจุดห้า ขับสอง ขาดแค่ขับเคลื่อนสี่ล้อไปเท่านั้นเองนอกนั้นคือท็อปแล้วนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน โลนะฮะรถคันนี้ครับมือเดียวป้ายแดงครับกับรถสภาพสวยๆอเนกประสงค์แบบนี้เลยนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Pajero คันนี้ครับ พี พี วี อเนกประสงค์ ดูรอบคันกันแล้วนะ สีเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ โครงสร้างสวยนะฮะ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะฮะ สบายใจได้เครื่องดีเกียร์ดีครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะฮะ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆที่ผมมีครับ ไลน์ แอดแฟนเพจในแฟนเพจนะ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันครับนี่ขึ้นให้ดูด้านล่างนี้ เข้ามาเลือกรถก็ได้เลยฮะ อยากได้คันไหน โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดมีให้เลือกทุกคันครับ สนใจติดต่อเข้ามานะฮะ สนใจโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ครับ มีเจ้าที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ ยุคปัจจุบันนะครับ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับ อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับ หากจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารให้พร้อมนะฮะ เจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเลยครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติ ส่งรถฟรีทั่วไทยครับ เป็นไงครับ สะดวกสบายมากๆครับ โปรโมชั่นเลยสำหรับ Pajero คันนี้ครับ รับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีเต็มครับ ผมแถมให้อยู่แล้วครับ ราคามือสองได้รับประกันเครื่องเกียร์เหมือนรถป้ายแดงครับ โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ